ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ฟังชมทาง Facebook Live ของกระทรวงสาธารณสุข รวมทั้งทั้งสื่อมวลชนด้วยนะคะ ขอต้อนรับมาที่ศูนย์การแถลงข่าวโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาติดตามในเรื่องสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ไม่ว่าจะข่าวลือข่าวปลอมอะไรที่ที่มีอยู่ในโซเชียลตอนนี้นะคะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามใน Facebook Live ของกระทรวงสาธารณสุข และอย่างวันนี้เช่นกันค่ะ ขอให้ติดตามชมตลอดรายการนะคะ แล้วก็ในช่วงแรกค่ะ ก็จะมีการสื่อสารสร้างความเข้าใจให้ประชาชนได้รับทราบนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีก็ได้ค่ะ เมื่อวานนี้เองค่ะ โดยที่กระทรวงสาธารณสุข โดยองค์การเภสัชกรรมนะคะ ได้มีการรับมอบวัคซีนโควิดล็อตที่สองค่ะจำนวน แปดแสน โดสของบริษัทชิโนแวคจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ซึ่งได้มีการรับมอบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นำไปเก็บที่คลังสำรองวัคซีนโควิด ที่บริษัท ดี เค เอช เอส ประเทศไทยจำกัดนะคะ แต่หลังจากนั้นก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จะทำการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานและเอกสารต่างๆให้พร้อมนะคะ หากผ่านการตรวจสอบทุกขั้นตอนปลอดภัยนะคะ ก็จะส่งมอบให้กรมควบคุมโรคนะคะ ได้ดำเนินการกระจายในการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ ก็จะมีประเด็นในเรื่องการตรวจเชิงรุกที่บริเวณตลาดบางแคนะคะ ในกรุงเทพมหานคร รวมทั้งภาพรวมของการฉีดวัคซีน และการบริหารจัดการวัคซีนล็อตใหม่ที่ได้มา แปดแสน โดสเช่นกันนะคะ โดยได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ จะได้มาให้รายละเอียดในเรื่องนี้ ขอเรียนเชิญท่านอธิบดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักสารนิเทศสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านผอ.ศิริมาครับที่วันนี้กรุณาทำหน้าที่ผู้ดำเนิน รายการเองเลยนะครับปกติท่านก็อยู่หลังฉากมาตลอดนะครับวันนี้ได้มากรุณาเป็นผู้ดำเนินการให้นะครับอย่างที่ได้เรียนนะครับวันนี้คงมีเรื่องของสถานการณ์แล้วก็จากที่หลายท่านได้สอบถามมาทั้งความห่วงใยว่าที่บางแคเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เรื่องของวัคซีนที่มีข่าวว่ามา แปดแสน โดสเมื่อวันเสาร์ก็ขออนุญาตมารายงานสถานการณ์ให้ทราบครับเช่นเดิมครับก็คงเป็นสถานการณ์ทั่วโลกนะครับวันนี้หนึ่ง ร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนสามห หมื่นสี่ร้อยห้าสิบสอง พอเห็นภาพนี้ครั้งแรกหลายคนก็ถามไอ้รูปรูปนี้ของวันวันศุกร์ที่แล้วไม่ใช่หรือนะก็บอกไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นรูปล่าสุดที่เราอัปเดตข้อมูลมาแต่ถ้าสังเกตดูก็คือว่าส่วนใหญ่ตัวเลขไม่ได้ต่างจากวันที่ผ่านๆมาก็แปลว่าส่วนใหญ่สถานการณ์ยังค่อนข้างคงเดิมในแง่ภาพรวมของทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาวันนี้ ห้าหมื่นห้าพัน ถึงแม้เขาจะฉีดวัคซีนไปหลายร้อยล้านโดสแล้วก็ตามนะครับบราซิลยัง เจ็ดหมื่น กว่านะครับอินเดีย สี่หมื่น กว่าแต่ที่ลดลงค่อนข้างชัดก็คือสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ ห้าพัน กว่าและที่กำลังจับตาดูอีกจุดหนึ่งก็คือที่ฝรั่งเศสกับที่เยอรมันที่มีการประกาศล็อกดาวน์ไปอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันสามสิบสอง คนนะครับ สำหรับเพื่อนบ้านเรานะครับโดยเฉพาะที่มาเลเซียยังมีผู้ติดเชื้อที่รายงานต่อวัน หนึ่งพันหกร้อย กว่าคนเช่นเดิมนะครับแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์ขณะนี้ขึ้นไป เจ็ดพัน กว่าใกล้ๆหมื่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเข้าใจว่ามีการประกาศล็อกดาวน์กันมาอีกรอบหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนญี่ปุ่นก็คงเดิมนะครับ หนึ่งพัน กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ประเทศบ้านเราก็ยัง รอบๆบ้านเราก็ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับอีกจุดหนึ่งที่เรายังจับตาดูอยู่ก็คือที่กัมพูชานะครับหนึ่งถึงแม้ประชากรก็ไม่เยอะนะครับแต่หลังๆนี้เราสังเกตดูจะมีผู้ติดเชื้อเนี่ยขึ้นมาหลายหลายสิบคนต่อวันนะครับใกล้ๆแตะหนึ่งร้อยคนเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงชายแดนด้านตะวันออกด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับบ้านเรานะครับวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายงานใหม่ เก้าสิบ รายเป็นผู้ที่มาจากต่างประเทศและก็อยู่ในสถานกักกันโรคหรือที่เรียกว่าควอรันทีน เก้า รายเพราะฉะนั้นเป็นการติดเชื้อในประเทศ แปดสิบเอ็ด รายโดยที่เป็นการค้นหาเชิงรุกในชุมชน สามสิบหก รายเป็นผู้ที่เข้ามาสู่ที่โรงพยาบาลหรืออยู่ในระบบสอบสวนโรค สี่สิบห้า รายนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมติดเชื้อในประเทศก็อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ราย แล้วก็มีผู้ที่รักษาหาย แปดสิบหก รายนะครับทำให้ยอดผู้รักษาหายของประเทศไทยนี่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตลอดเท่าที่ผ่านมาและวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมครับ นะครับสำหรับการติดเชื้อก็ยังอยู่ที่สองจุดใหญ่ๆก็คือที่สมุทรสาคร นะครับวันนี้มี ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยทั้งหมดนะครับกรุงเทพมหานครเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพมหานครบางท่านสงสัยนะครับว่าตกลงวันนี้ค้นหาเชิงรุกที่เราทำไปเป็นหมื่นกว่ารายโดยเฉพาะที่บางแคเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อหรือเปล่าจริงๆแล้วมีนะครับเราพบผู้ติดเชื้อจากการค้นหาเชิงรุกในรอบวันที่ผ่านมาแต่พอเจอปุ๊บเจ้าตัวพอเขารับเขาได้รับทราบข่าวเขาก็ไปตรวจซ้ำอีกทีที่สถานพยาบาลนะครับทำให้ตัวเลข ทบขึ้นไปอยู่ตรง สิบหก ก็ไม่ต้องกังวลนะครับกับเรื่องของตัวเลขมากนักให้เห็นภาพรวมนะครับว่าจุดใหญ่ยังอยู่ที่สมุทรสาครกรุงเทพมหานครส่วนจังหวัดอื่นๆส่วนใหญ่จะเป็นจังหวัด ในแถวกรุงเทพภาคกลางแล้วก็ปริมณฑลเดี๋ยวผมใช้ดูแผนที่ต่อไปนะครับแม้ในรูปของกราฟก็จะไม่ค่อยต่างจากเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟเส้นหรือกราฟแท่งก็จะเห็นแท่งเล็กๆขึ้นมาเนื่องจากเหตุการณ์การ ระบาดการติดเชื้อในกลุ่มก้อนที่ บางแคกรุงเทพมหานครและมีกลุ่มหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะนำเรียนก็คือที่สมุทรปราการนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมสามจังหวัดแรกก็ยังคงเดิมนะครับที่สมุทรสาครนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับกรุงเทพมหานคร หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และก็ปทุมธานีส่วนจังหวัดอื่นๆก็จะพบผู้ป่วยประปรายบ้างแตกต่างกันไปนะครับแต่อีกจุดหนึ่งก็คือสมุทรปราการเมื่อวันก่อนนู้นพบสิบห้ารายนะครับเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดไล่เรียงกันไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูแผนที่ นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะพบผู้ผู้ติดเชื้ออยู่ในเจ็ดจังหวัดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในกรุงเทพมหานครภาคกลางและก็ปริมณฑลนะครับก็ไม่ได้ค่อยได้แตกต่างกันส่วนจังหวัดอื่นๆถึงแม้จะมีการพบผู้ป่วยจากพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพสมุทรสาครไปที่จังหวัดบ้านเกิดหรือจังหวัดที่ท่านไปทำธุระในต่างจังหวัดเมื่อพบส่วนใหญ่ก็จะควบคุมได้ไม่ค่อยมีการพบผู้ป่วยนอกจากคนในครอบครัวหรือมีการกระจายในวงกว้างก็ต้องชื่นชมนะครับทีมสอบสวนควบคุมโรคทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ยังมีความเข้มแข็งในเรื่องของการเฝ้าระวังในเรื่องของการตรวจตาในเรื่องของการสอบสวนควบคุมโรคโดยเฉพาะเราก็ทราบดีนะครับว่าขณะนี้ความเสี่ยงอยู่ที่ในเรื่องของตลาดนะครับก็คงมีการทำความสะอาดตลาดมีการตรวจตาพ่อค้าแม่ค้าผู้ขายผู้ที่ทำงานในตลาดอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ ครับวันนี้จะมีการรายงานของ กรณีผู้ผู้ติดเชื้อที่พบที่สมุทรปราการนะครับเป็นกลุ่มก้อนนะครับหรือที่เรียกว่าคลัสเตอร์ในแคมป์คนงานก่อสร้างเราพบผู้ติดเชื้อทั้งหมดสิบเจ็ดรายนะครับโดยตอนแรกสุดเนี่ยเราจะพบผู้ป่วยรายแรกนะครับเป็นหญิงคนงานก่อสร้างในแคมป์ชาวกัมพูชาอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับตอนนั้นเขาไปตรวจหาเชื้อเพื่อที่จะต่ออายุในการทำงานแปลว่าเขาไม่มีอาการนะครับจากการตรวจพบเชื้อปุ๊บเราก็จะมีการสอบสวนโรคต่อไปแล้วก็ไปตรวจพบแคมป์คนงานที่สุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับตำบลบางเมืองใหม่อำเภอเมืองก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกสิบห้ารายในวันที่สิบแปดมีนาแล้วก็อีกหนึ่งรายในวันที่สิบเก้านะครับจากนั้นก็ได้มีการติดตามไปสอบสวนโรคนะครับก็พบว่าเป็นคนไทยสี่คนกัมพูชาสิบคนแล้วก็เมียนมาสองคนส่วนใหญ่ไม่มีอาการนะครับก็เหมือนเช่นเดิมในการระบาดระลอกใหม่เนี่ยสิ่งที่เป็นข้อสังเกตและผมเชื่อว่าท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารก็คงทราบนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีอาการเพราะฉะนั้นการ ค้นหาผู้ติดเชื้อเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือการตอบสอบทานประวัติแล้วก็การตรวจท้องบริการเป็นหลักเลยซึ่งทำให้เราพบผู้ติดเชื้อมากขึ้นนะครับจากนั้นก็ได้มีการค้นหาเชิงรุกนะครับในชุมชนแล้วก็ในแคมป์คนงานที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับหกร้อยกว่ารายแล้วก็วันที่สิบเก้าอีกห้าร้อยเก้าสิบสามรายในห้าร้อยเก้าสิบสามรายที่เราไปตรวจค้นหาเชิงรุกในขณะนี้นะครับผลการตรวจพบมีการติดเชื้อเพิ่มเติมเพียงหกรายส่วนใหญ่ก็จะไม่พบการติดเชื้อนะครับอันนี้ก็คงให้เห็นภาพรวมไปก่อนนะครับสำหรับปัจจัยเสี่ยงที่พบก็คือว่า ในไซต์คนงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังค่อนข้างแออัดนะครับแล้วก็มีการใช้สิ่งของร่วมกันนะครับในเรื่องของห้องสุขาห้องอาบน้ำรวมอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีพนักงานบางคนนะครับฝ่าฝืนมาตรการของบริษัทนะครับไปสังสรรค์ในพื้นที่เสี่ยงอย่างนี้เป็นต้นก็พอติดเชื้อไม่มีอาการก็มาอยู่ในแคมป์ก็มีการติดเชื้อต่อกันไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ทางบริษัทเขาก็มีความเข้มงวดแล้วก็มีการกำชับบัญชาแล้วก็มีบทลงโทษตามสมควรของบริษัทที่เขาดำเนินการกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมต่อไปนะครับในการสอบสวนควบคุมโรคนะครับทีมสาธารณสุขก็จะมีการลงไปติดตามในแคมป์คนงานอื่นๆเพิ่มเติมว่าครับว่าสภาพอะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอย่างไรรวมถึงจะต้องมีการเฝ้าระวังเชิงรุกให้มากขึ้นในบางจุดอย่างไรต่อไปนะครับแต่ในภาพรวมก็ถือว่าที่สมุทรสาสมุทรปราการเนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างค่อนข้างรวดเร็ว คาดว่าถ้าจะเจอผู้ป่วยก็จะมีการกระจัดกระจายจะไม่เจอเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับความระมัดระวังในการเฝ้าระวังความร่วมมือขององค์กรนะครับของบริษัทของคนงานเนี่ยมีความสำคัญมากถ้าเกิดมีการละหลวมมีการ ย่อนหย่อนยานอะไรไปก็จะทำให้มีความเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับโดยเฉพาะในระยะนี้อย่างที่เราทราบว่าส่วนใหญ่การติดเชื้อเนี่ยจะไม่มีอาการนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอาการก็อย่าประมาทเช่นเดียวกันนะครับการใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างการอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกเป็นปัจจัยสำคัญครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะที่บางแคที่หลายท่านเป็นกังวลนะครับที่เราพบผู้ติดเชื้อในกลุ่มก้อนที่ตลาดบางแคซึ่งเป็นตลาดใหญ่หลายตลาดร่วมกันนะครับผมขออนุญาตเอาแผนที่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บางแคมีตลาดอยู่หลายแห่งในพื้นที่ใกล้ๆกันมีคนเข้าคนออกมีคนที่ทำงานในตลาดทั้งพ่อค้าแม่ขายทั้งคนงานเนี่ยอยู่จำนวนหลายพันคนรวมถึงการระบายอากาศที่ไม่ค่อยดีนักอันนี้รวมรวมเป็นปัจจัยเสี่ยงรวมถึงคนที่ติดเชื้อแล้วส่วนใหญ่ไม่มีอาการก็จะทำให้การแพร่ระบาดเนี่ยเป็นไปได้ง่ายโดยที่เราไม่ทันสังเกตนะครับแล้วก็ทางกรุงเทพมหานครได้มีการเฝ้าระวังในตลาดต่างๆเนี่ยตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อต้นปีมกราตอนนั้นตรวจไม่พบเชื้อก็เพิ่งมาพบเชื้อเมื่อตอนช่วงมีการระบาดในรอบนี้นะครับใน ต้นเดือนมีนาคมนะครับก็ทำให้ถือว่าการระบาดนี่เป็นแค่เพิ่งเริ่มต้นยังไม่ได้กระจายไปเยอะนักเพราะฉะนั้นถึงแม้จะดูแล้วตัวต้นตอนต้นจำนวนผู้ติดเชื้อดูเหมือนจะมากแต่เมื่อเขาลงไปสำรวจค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนก็พบว่าการติดเชื้อเนี่ยไม่ได้มากนักก็เชื่อว่าน่าจะคาดคาดว่าน่าจะควบคุมสถานการณ์ได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อในจุดใหญ่ที่ตลาดแล้วนะครับก็มีการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนเพิ่มเติมนะครับตรงที่ตลาดนี้ตรวจไป สี่พันสามร้อยสิบห้า คนพบผู้ติดเชื้อนะครับสามร้อยเก้า คนคิดเป็นร้อยละแปดนะครับส่วนการตรวจเชิงรุกในรถพระราชทานตรวจไปทั้งหมด หกพันสองร้อยเก้าสิบสาม คนแล้วนะครับก็พบผู้ป่วยเพิ่มเติม ยี่สิบหก คนคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหก นะครับส่วนชุมชนใกล้ใกล้เคียงนะครับตรวจไป สี่ พันแปดร้อยแปดสิบหก คนนะครับพบผู้ติดเชื้อ สี่สิบเก้า คนคิดเป็นร้อยละหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เราพบผู้ติดเชื้อปุ๊บก็จะมีขบวนการนำไปรักษาในโรงพยาบาลส่วนผู้ที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็จะมีระบบในการกักตัวแล้วก็มีการตรวจเชื้อต่อไปนะครับแม้ถ้าดูก็จะคล้ายๆกับหลายเหตุการณ์ที่เราเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดพรพัฒน์ปทุมธานีก็คือจุดใหญ่อยู่ที่ตลาด หลักจากนั้นชุมชนรอบๆหรืออะไรรอบๆผู้ที่อยู่ใกล้เคียงกันก็จะมีการตรวจเชิงรุกก็จะพบผู้ติดเชื้อน้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีการเฝ้าระวังมีการตรวจตามีการตรวจค้นหามีการติดตามผู้สัมผัสก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมนะครับรวมถึง กรุงเทพมหานครก็ได้ดำเนินการปิดตลาดปรับปรุงสุขาภิบาลนะครับจนมีความปลอดภัยก็จะเปิดต่อไปนะครับรวมถึงการค้นหาเชิงรุกในชุมชนอย่างต่อเนื่องก็คงนำเรียนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องชาวบางแคนะครับด้วยความขอบคุณว่าในพื้นที่เขตบางแคเนี่ยถ้าใครเคยอยู่ก็คงสังเกตเห็นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นชุมชนที่ค่อนข้างหนาหนาแน่นจะหาพื้นที่ของทางราชการที่เป็นพื้นที่ กว้างๆโล่งๆเดินทางไปมาสะดวกเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเวลาไป ตั้งจุดตรวจค้นหาเชิงรุกในชุมชนเนี่ยจุดอาจจะค่อนข้างแออัดนะครับทำให้เวลาการมาตรวจอาจจะได้ไม่ได้รับความสะดวกนะครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ทางผู้ประกอบการบางรายนะครับก็ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับยินดีให้สถานที่ในการตรวจเพิ่มเติมอย่างเช่นที่โลตัสบางแคนะครับเมื่อทราบว่ามีปัญหาที่ประชาชนพี่น้องประชาชนเดินทางมาไม่สะดวกในการพื้นที่ที่แออัดในการตรวจจุดแรกเขาก็ให้พื้นที่เพิ่มเติมนะครับที่โลตัสบางแคก็ได้ดำเนินการตรวจไปที่โลตัสบางแคเพิ่มเติมก็ต้องขอบพระคุณนะครับรวมทั้งพี่น้องชาวบางแคนะครับที่สนับสนุนร่วมมือกันมาตรวจเชิงรุกกันค่อนข้างมากทำให้สามารถค้นหาผู้ติดเชื้อได้ได้อย่างรวดเร็วอีกประการหนึ่งนะครับก็คือมีการฉีดวัคซีน COVID-19 ให้ครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ พ่อค้าแม่ขายรวมทั้งแรงงานในตลาดรอบๆนะครับบางแคไป สามสี่ วันที่ผ่านมาก็ได้ประมาณ สามพัน กว่ารายนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประการหนึ่งที่จะช่วยเสริมมาตรการในการควบคุมโรครวมทั้งตลาดจะมีการออกบัตรรับรองผลการตรวจโควิดนะครับคือคนงานพ่อค้าแม่ค้าถ้าท่านใดไม่ได้ตรวจหาโควิดหรือว่าตรวจแล้วมีเชื้อก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในตลาดแห่งนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรการเดียวกับที่เราดำเนินการที่ตลาดพรพัฒน์ปทุมธานีก็จะเชื่อว่าถ้าทุกแห่งทุกที่มีความเข้มแข็งมีความเข้มงวดมีการตรวจตาก็จะทำให้การเราสามารถควบคุมสถานการณ์การระบาดได้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับบัตรต่างๆที่ออกนะครับมีการแยกผู้ติดเชื้อมีการทำทะเบียนมีการตรวจนะครับแล้วก็มีการประเมินทางสิ่งแวดล้อมต่างๆก่อนที่จะเปิดตลาดต่อไปนะครับอันนี้ก็นำเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบรวมทั้งความร่วมมือของพี่น้องประชาชนเวลาออกนอกบ้านออกที่สาธารณะให้ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาก็จะทำให้ทุกคนปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับอันนั้นก็ให้เห็นในภาพรวมนะครับว่าที่ตลาดบางแคเนี่ยเราสามารถควบคุมสถานการณ์ถ้าผมเปรียบเทียบกับตลาดพรพัฒน์ก็ถือว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจบสมบูรณ์แบบนะครับเราก็คงต้องดำเนินมาตรการค้นหาผู้ป่วยการปรับปรุงสุขาภิบาล การปรับปรุงตลาดแล้วก็ติดตามในสถานพยาบาลต่อไปอีกสักราว หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แต่ทุกอย่างถ้าพูดไปในภาพรวมก็คือว่าอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วก็เป็นไปตามแผนดำเนินการก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับขอบคุณกรุงเทพมหานครและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ช่วยกันควบคุมสถานการณ์ได้เป็นที่น่าพอใจนะครับอีกประการหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตมานำสรุปสถานการณ์การฉีดวัคซีนนะครับก็มีหลายท่านสอบถามนะครับว่าน่าจะมีการรายงานอย่างสม่ำเสมอทุกวันจริงๆเราก็มีรายงานทุกวันนะครับโดยเฉพาะตามเว็บไซต์ต่างๆก็ขออนุญาตอัปเดตแล้วกันนะครับ ขณะนี้เราส่งวัคซีนถ้าจำกันได้ล็อตแรกเราส่งไปสิบสามจังหวัด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับและเมื่อวันที่สิบเจ็ดก็ได้ส่งไปเพิ่มเติมที่กรุงเทพมหานครอีก หนึ่งหมื่นสองพัน โดสนะครับเพื่อไปควบคุมสถานการณ์ที่บางแครวมถึงที่สมุทรสาครนะครับส่งไปอีก สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบ โดสนะครับเพื่อไปควบคุมสถานการณ์ที่สมุทรสาครจะเห็นว่าหลังๆจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเขาสามารถฉีดวัคซีนได้เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับและล่าสุดก็รายงานว่าเป้าหมายแรกที่ฉีดเข็มแรกเนี่ยครบถ้วนเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มีการส่งวัคซีนให้ไปเพิ่มเติมแล้วก็เมื่อวันที่สิบเก้าก็คือวันศุกร์นะครับก็ส่งไปให้กรุงเทพมหานครเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบ โดสนะครับทำให้มีการส่งวัคซีนให้กับจังหวัดต่างๆรวมถึงกรุงเทพมหานครไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดสิบ โดสนะครับส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกานะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดส่งไปให้สมุทรสาคร หนึ่งหมื่น โดสแล้วก็วันที่สิบเก้านะครับส่งไปที่นนทบุรีปทุมธานีและก็สมุทรปราการอีกแห่งละ ห้าพัน โดสรวมเป็น สองหมื่นห้าพัน โดสนะครับรวมขณะนี้มีการส่งวัคซีนทั้งสองชนิดไปแล้ว สองแสนสามพันแปดสิบ โดสนะครับส่วนที่เหลือนะครับอย่างเช่นของกทมหรือของจังหวัดตากแม่สอดนะครับที่มีผู้สูงอายุที่มีความประสงค์จะต้องฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาขณะนี้กำลังรวบรวมตัวเลขและก็ส่งมาและทางส่วนกลางนะครับโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขก็จะรีบจัดส่งไปให้ต่อไปนะครับ สำหรับยอดการฉีดวัคซีนในวันที่ ยี่สิบ นะครับฉีดไปทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสี่ รายแล้วก็ทำให้ยอดสะสมผู้ฉีดวัคซีนในภาพรวมเป็น หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด รายทั้งนี้นะครับยังไม่ได้รวมจำนวนประชาชนที่มีการออกหน่วยเคลื่อนที่จากสถานพยาบาลของกรุงเทพมหานครไปจัดฉีดให้ที่ชุมชนที่ตลาดบางแคซึ่งผมได้นำเรียนไปเบื้องต้นนะครับมีจำนวนหนึ่งเกือบพันกว่ารายเพราะฉะนั้นยอดรวมจริงๆขณะนี้เนี่ยเกิน เจ็ดหมื่น รายเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าขณะนี้ถึงแม้ว่าจะมีบางรายมีอาการที่เราไม่พึงประสงค์อย่างเช่นมีไข้บ้างปวดเมื่อยตามตัวบ้างแต่ส่วนใหญ่ไม่มีอาการรุนแรงส่วนคนที่มีอาการแพ้รุนแรงมีจำนวนไม่มากนักก็ได้รับการดูแลตามระบบของเราก็ทุกคนก็ปลอดภัยดีนะครับแต่ยังไงก็ตามครับความระมัดระวังในการฉีดวัคซีนก็ต้องควบคู่ไปกับความรวดเร็วในการฉีดนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังอยู่เสมอแต่ก็เป็นที่น่ายินดีว่าไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรที่รุนแรงแล้วก็ในภาวะที่หลายคนเป็นห่วงโดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนแอสตราเซเนกาในภาวะการเกิดลิ่มเลือดขณะนี้หลายประเทศในยุโรปที่ชะลอการฉีดก็เริ่มกลับมาฉีดใหม่นะครับก็เหมือนกับที่ประเทศไทยเราเริ่มฉีดฉีดเช่นเดียวกันครับผมนะครับอันนี้เป็นภาพรวมนะครับว่าสิบสามจังหวัดฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างงั้นถ้าดูเป้าหมาย ตรงช่องประมาณช่องที่ห้าช่องที่หกก็จะเห็นว่าเกือบทุกจังหวัดฉีดได้ตามเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายจังหวัดฉีดเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากเขาเอาเอาโควต้ารอบแรกหรือว่าเขาฉีดเพิ่มเติมขึ้นไปเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแต่ละจังหวัดก็พยายามเร่งฉีดนะครับก็จะเหลือที่กรุงเทพมหานครนะครับที่ยังฉีดได้ค่อนข้างน้อยก็คือประมาณร้อยละยี่สิบนะครับแต่แต่ขณะนี้กรุงเทพมหานครมีการปรับแผนก็จะมีการออกหน่วยไปฉีดเชิงรุกให้กับประชาชนเพื่อควบคุมสถานการณ์ให้ได้เร็วที่สุดต่อไปก็เข้าใจว่าในสัปดาห์ต่อไปยอดการฉีดที่เราส่งวัคซีนไปเพิ่มเติมก็จะมียอดการฉีดที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ สำหรับที่มีหลายท่านถามนะครับเมื่อวันเสาร์ตอนเช้าที่ผ่านมาทางประเทศจีนนะครับได้ส่งวัคซีนซิโนแวคอีก แปดแสน โดสมาถึงประเทศไทยทั้งนี้ก็เป็นไปตามแผนนะครับถ้าจำกันได้ก็คือจะส่งมาเดือนกุมภาเนี่ย สองแสน เดือนมีนา แปดแสน เดือนเมษาอีกหนึ่งล้านแล้วก็ขณะนี้มีการเจรจาขอซื้อวัคซีนเพิ่มเติมอีกจำนวนหลายล้านโดสเช่นเดียวกันและคงถ้าผลการเจรจาประสบความสำเร็จอย่างไรก็คงได้มา นำเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนจากบริษัทซิโนแวค แปดแสน โดสนะครับก็มาถึงประเทศไทยแล้วนะครับหลายท่านสอบถามพบว่ามาถึงแล้วจะต้องขั้นตอนจะต้องทำอย่างไรก็คงเรียนว่าก็เป็นขั้นตอนปกตินะครับพอมาถึงก็ต้องมีการตรวจสอบเอกสารต่างๆว่ามีความครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็คุณภาพการผลิตของโรงงานซึ่งตรงนี้เป็นเป็นหน้าที่ขององค์การเภสัชกรรมนะครับในฐานะที่ผู้เป็นผู้นำเข้ามายังประเทศไทยนะครับในการตรวจสอบแล้วก็จะมีการส่งวัคซีนเอาไปทดสอบที่ห้องปฏิบัติการของกรมวิชาการแพทย์เข้าใจว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าวัคซีนนั้นมีคุณภาพมาตรฐานนะครับและถ้ากระบวนการทุกอย่างเสร็จสิ้นคาดว่าภายในสัปดาห์หน้าก็จะสามารถกระจายวัคซีนเอาไปฉีดให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆตามเป้าหมายที่เราวางไว้สามประการนะครับถ้าจำกันได้นะครับอันที่หนึ่งก็คือเพื่อลดอัตราการป่วยการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนอันที่สองก็คือเพื่อฉีดให้บุคลากรทางสาธารณสุขอสมรวมทั้งเจ้าหน้าที่ต่างๆที่ต้องทำงานมีโอกาสสัมผัสกับผู้ติดเชื้ออย่างเช่นทางตำรวจตระเวนชายแดนทางตม.ตรวจคนเข้าเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ประการที่สามก็คือเพื่อทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยฟื้นตัวแล้วก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเฉพาะที่จังหวัดท่องเที่ยวต่างๆก็จะมีการจัดสรรวัคซีนไปยังจังหวัดต่างๆไปยังเป้าหมายต่างๆที่ได้นำเรียนต่อไปนะครับถ้าวัคซีนได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยในทั้งในเชิงปริมาณและในเชิงคุณภาพจากองค์การเภสัชกรรมนะครับก็คงขออนุญาตนำเรียนนะครับอีกประการหนึ่ง มีผู้สอบถามกันเยอะ ว่าถ้าสมมติฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยจะขอใบรับรองการฉีดวัคซีนได้อย่างไรอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับนะครับเป็นตัวอย่างว่าถ้าท่านใดที่ฉีดวัคซีนครบถ้วนก็จะมีเอกสารรับรองให้ออกโดยสถานพยาบาลนะครับเพราะผมเชื่อว่าในสัปดาห์ หน้าตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเนี่ยอาจจะมีบางคนได้ฉีดวัคซีนได้ครบถ้วนสองเข็มนะครับก็จะมีการออกเอกสารรับรองอันนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับเดี๋ยววันจันทร์คงได้มีการสื่อสารชี้แจงให้กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ผู้ที่จะออกเอกสารนี้ก็จะเป็นสถานพยาบาลนั้นๆอย่างเช่นสมมติท่านไปฉีดที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับก็ทางโรงพยาบาลสมุทรสาครก็จะเป็นออกเอกสารต่างๆรับรองให้นะครับในพรุ่งนี้ก็คงจะมีการชี้แจงแล้วก็การทำความเข้าใจให้ทราบต่อไปส่วนเอกสารรับรองนี้จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรต่อไปก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คงได้นำเรียนในโอกาสหน้าต่อไปให้ทราบนะครับก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับที่ขณะนี้เรามีการฉีดวัคซีนเพิ่มเติมแล้วก็ทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็มีแผนที่จะหาวัคซีนมาเพิ่มเติมในลำดับต่อไปก็ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นให้กับทางพี่น้องประชาชนนะครับทราบครับก็ขอบคุณครับท่านผอ.ศิริมาครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะก็ครบถ้วนนะคะไม่ว่าเป็นเรื่องความคืบหน้าการบริหารจัดการวัคซีนการตรวจเชิงรุกนะคะแล้วก็การรับวัคซีนล็อตใหม่มาอีก แปดแสน โดสนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีคำถามเพิ่มเติมอะไรเลยนะคะก็อยากเรียนถามท่านอธิบดีว่าท่านอธิบดีมีอะไรที่จะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ฟังทาง Facebook Live ของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ครับขอบคุณครับก็คงขออนุญาตนำเรียนว่าในสถานการณ์ระยะต่อไปเนี่ยเราอาจจะพบผู้ติดเชื้อในบางจุดได้นะครับอย่างเช่นที่คล้ายๆที่บางแค นะครับหรือที่สมุทรปราการแต่ถ้าเกิดเรามีความระมัดระวังมีความร่วมมือกันเราก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ก็พยายามอย่าตกอกตกใจนะครับแต่ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนนี่สำคัญมากโดยเฉพาะเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างอีกประการหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ fake news นะครับช่วงนี้ก็ยังมี fake news มาตลอดอย่างเช่นเมื่อวันสองวันก่อน ก็จะมีข่าวเรื่องของการระบาดที่แถววัดสิงห์ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับเพราะ fake news มันมาอย่างนั้นจริงๆวัดสิงห์บ้างวางวัดที่จังหวัดนนทบุรีบ้างก็มีการแชร์กันไปนะครับก็ต้อง ไปตรวจสอบแล้วก็นำเรียนว่าอันนั้นเป็นข่าวเก่านะครับ fake news มาตั้งแต่มกราพอวนไปวนมามันก็กลับมาใหม่เพราะฉะนั้นข่าวอะไรที่ไม่ระบุวันที่ ไม่ระบุที่มาที่ไปให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นข่าวไม่จริงนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่แชร์ข่าวนั้นต่อไปสร้างความตกอกตกใจรวมทั้งผู้ที่ถูกกล่าวอ้างถึงก็จะเกิดความเสียหายได้ก็คงขออนุญาตฝากเรื่อง fake news เป็นเรื่องสุดท้ายครับขอบพระคุณครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเรามีเรื่องการประชาสัมพันธ์ที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะคะโดยเฉพาะในเรื่อง fake news หรือว่าข่าวปลอมนะคะที่ว่อนอยู่ในสังคมออนไลน์นะคะก็อยากเรียนให้ทราบว่าให้เราเช็คให้เรียบร้อยให้ถูกต้องก่อนที่จะแชร์นะคะอย่างไรก็ตามขอให้มาตรวจสอบอย่างที่รับฟังเป็น สมาชิกหรือว่า Facebook Live ของกระทรวงสาธารณสุขทุกวันนะคะช่วงจันทร์พุธศุกร์เวลาบ่ายสามโมงนะคะข่าวแรกก็ที่ท่านอธิบดีได้เน้นย้ำนะคะว่ามีการแชร์ข้อความทำให้คนตื่นอกตกใจนะคะว่าพบภิกษุสามเณรแม่ชีนะคะครบถ้วนเลยนะคะที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดสังสังฆทานนะคะบอกว่าติดเชื้อไปแล้วสามร้อยกว่ารายค่ะข่าวนี้เป็นข่าวเก่านะคะเมื่อเดือนต้นปีเองนะคะเดือนมกราคมแล้วก็เอามาแชร์ซ้ำนะคะ แล้วก็ขอเรียนว่า ทราบแล้วก็อย่าแชร์ต่อนะคะก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องบอกว่าขณะนี้ประเทศไทยเรานะคะเรามีวัคซีนนำเข้ามาสองชนิดนะคะจากของสองบริษัทนะคะในช่วงแรกถือว่าเป็นระยะเร่งด่วนนะคะก็มีการวัคซีนนำเข้าจากชิโนแวคนะคะซึ่งมีจำนวนจำกัดแล้วก็เหมาะที่สำหรับฉีดให้กับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปกับถึงสิบถึงหกสิบ ปีนะคะส่วนวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกานะคะที่เราได้สั่งจองไว้ หกสิบเอ็ด ล้านโดสนี่นะคะสำหรับฉีดให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงทั้งประเทศก็มีข้อบ่งใช้หรือเหมาะสำหรับคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะรวมทั้งผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็ฉีดได้เช่นกันนะคะก็ช่วงนี้นะคะถ้าหากว่ามีวัคซีนมากพอนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะ นำไปฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายทั่วประเทศนะคะเน้นย้ำนะคะว่าวัคซีนเนี่ยให้ฉีดด้วยความสมัครใจแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะคะฟรีนะคะแล้วถ้าหากว่ามีใครที่บอกว่าให้เสียเงินเพื่อจะให้ฉีดวัคซีนก่อนเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์นะถ่ายรูปมาเลยนะคะแล้วก็แจ้งมาที่กระทรวงสาธารณสุขได้นะคะเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเพียงการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะถ้าฉีดแล้วก็จะลดความรุนแรงของโรคแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้นะคะเมื่อฉีดแล้วนะคะก็ยังคงต้องเน้นนะคะในเรื่องมาตรการป้องกันตัวเองในเรื่องการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การใส่หน้ากากก็เน้นย้ำนะคะว่าใส่ให้ถูกต้องนะคะปิดบริเวณจมูกนะคะปิดลงมาถึงคางนะคะให้ถูกต้องแล้วก็เว้นระยะห่างที่ไหนที่มีคนแออัดเนี่ยก็ ไม่ควรจะเข้าไปนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะถ้าทุกคนร่วมมือกันนะคะว่าถ้าทุกคนปลอดภัยประเทศก็ปลอดภัยแล้วเราเศรษฐกิจของประเทศเราก็จะเดินหน้าต่อไปได้นะคะก็ร่วมมือกันนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ขอขอขอบคุณล่ามภาษามือจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนนทบุรีสำหรับการสื่อสารเพื่อผู้พิการทางการได้ยินค่ะ แล้วก็คลิปปิดท้ายในวันนี้นะคะก็เชิญเชิญให้รับชมในเรื่องความปลอดภัยของประชาชนคือเป้าหมายสูงสุดของกระทรวงสาธารณสุขนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวค่ะสวัสดีค่ะ
ความปลอดภัยของประชาชน คือเป้าหมายสูงสุดของกระทรวงสาธารณสุข วัคซีนของแอสตราเซเนกาเนี่ยไม่ใช่วัคซีนที่ไม่ปลอดภัยนะ ฉีดไปแล้วทั้งโลกเนี่ยประมาณ สามสิบสี่ ล้านโดส